ต่อจากนั้นยายสีจะตำน้ำพริกกะปิค่ะ ง่ายๆยายสีจะใส่ น้ำตาลกระเทียมพริก พร้อมกันเลยค่ะ ตำรวมกันเลยค่ะง่ายดี เมื่อวานเพื่อนเอาน้ำพริกมาให้ สองกล่องค่ะ น้ำพริกก็กุ้ง น้ำพริกกุ้ง แล้วก็ หลังจากนั้น ยายสีจะใส่น้ำส้มแบบนี้ค่ะ ง่ายดี ไม่มีมะนาวค่ะต้องเอาแบบนี้ไปเลยค่ะง่าย หนึ่ง สอง สามสี่ ห้า ยายสีชอบกินเปรี้ยวๆค่ะ มันจะแซ่บ แล้วก็ คลุกๆให้เข้ากัน คลุกให้เข้ากันแล้วก็ ใส่เลยยายสีส่วนใหญ่จะไม่ค่อยชิมค่ะ อ่าเรียบร้อย ใส่ถ้วย ที่นี่เวลาล้างแล้วก็ต้องเช็ดให้แห้งค่ะ ไม่งั้นมันจะเป็นเชื้อราเพราะว่า อากาศที่นี่มันหนาว เช็ดให้แห้งแล้วก็จัดเก็บ เดี๋ยวมาดู สีสันน้ำพริกของยายสินะคะ น่ากิน ขนาดไหน นี่เรียบร้อยแล้ว มาดูกันค่ะ นี่ค่ะ แค่แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ